เคครับ ก็สวัสดี กับเรียนอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนิสิตทุกคนนะครับ อย่างเป็นทางการ ก็เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็เราได้เจอกันเป็นวันที่2ทีนี้วันนี้จะเป็นการต่อเนื่อง แล้วอย่างที่ครูบอกนะครับว่าเฮ้ยเราครูอยากทำเวิร์กช็อปแบบถ้าเป็นออนไลน์แบบเนี้ยเป้าหมายก็คืออยากให้เราได้ ตัวชิ้นงานไปหน่อยหนึ่งหมายว่าได้ไอเดียได้โครงร่างอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับงานของเรางั้นวันนี้นะครับช่วงบ่ายอาจจะต้องให้แต่ละคน sell ไอเดียของตัวเองนะครับแล้วก็ครูเองแล้วก็อาจารย์ท่านอื่น ก็จะช่วยกันนะคิดว่าพอมีอาจารย์อยู่ด้วยเนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่แค่ครูคนเดียวละอาจารย์ท่านอื่นก็ให้ข้อ feedback อะไรต่างๆกับเราอะไรพวกนี้ครูว่ามันจะเกิดประโยชน์มากเลยกับงานของเราแล้วเราก็จะชัดเจนการที่เราทำงานชัดเจนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้งานวิจัย ที่จะทำต่อไปเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็เราก็จะจบได้ตามเป้าอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น เรามาสร้างแบบวุ้นกันก่อนวันนี้ต้องมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นอย่างน้อยต้องอยู่ในระยะฟีตัสนะฮะ <laughs> คือต้องเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ลักษณะหนึ่งนะงั้นการปฏิสนธิมันก็คือว่าการเอาทั้งเรื่องของการวิจัยเชิงคุณภาพ เทรนด์ของมันนะครับเทรนด์ที่เราพูดกันนะครับแล้วก็รวมทั้งการวิจัยปฏิบัติการในเชิงมาผสมพันธุ์กันเนี่ยผสมกันเสร็จปุ๊บมันก็จะก่อร่างสร้างตัวออกมา synthesize ออกมาเป็นตัวใหม่นี่นะวันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทบทวนกันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่กิจกรรมถัดไปนะครับทบทวนกันคืออย่างนี้ เมื่อวานเนี้ยเราได้เรียนเรื่อง qualitative research ไปแล้วนะครับงั้นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ QR code เดิม ครูอยากจะเห็นว่า เมื่อไหร่เราได้ยินคำว่างานวิจัยเชิงคุณภาพ เราคิดถึงคำอะไรบ้างพิมพ์ลงไปครูกำหนดเป็น3คำนะ เป็นคำสั้นๆก็ได้อะไรเงี้ยครับ เอาตามความเข้าใจของเราอะไรที่มันแวบๆขึ้นมาอะไรเงี้ยครับเมื่อไหร่เราพูดคำว่าวิจัยเชิงคุณภาพเราคิดถึงคำอะไรบ้างมีคำอะไรบ้าง นะเท่าที่ดูนะมีคำว่าอภิปรายมีคำว่าความจริงที่เป็นตัวแบบ big word นะขึ้นมาเลยนะครับมีคำว่าสังเกตใช่ไหมครับ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีคำว่าตีความ หลักฐานเชิงประจักษ์นะตีความ ศึกษาเชิงลึกตามสภาพจริง interpretivism ผู้วิจัยเครื่องมือคือผู้วิจัยเอง นะครับในลักษณะการทำงานศึกษาปรากฏการณ์ยืดหยุ่น discuss วิเคราะห์ข้อมูล ไม่เน้นผลการวิจัยอันนี้น่าสนใจนะไม่เน้นผลการวิจัยนะ วิเคราะห์ข้อมูลหลายมิตินะครับกลุ่มเป้าหมาย โอเค ครูอภิปรายเพิ่มเติมสมมุติว่ามีเดี๋ยวนะมันมีคำว่า deductive แล้วกันเนาะ deductive เอ๊ะตกลง deductive กับ inductive มันต่างกันยังไงนะมีใครจะแบบให้ความหมายเพิ่มได้ไหมทบทวนจากเมื่อวานเนี่ย อ่ะลองคำนี้ก่อน จำได้ไหม ยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหม deductive และ inductive คืออะไร เชิญครับ
Deductive ก็คือนิรนัยครับ ก็คือเป็นการอธิบายจากสิ่งที่มันเป็นทฤษฎีหรือเป็นจริงอยู่แล้ว
นี่แล้วไหน อืมอืม อืมฮึ
ไปสู่ตัวอย่างเพื่อเคลมใช่
ตัวอย่าง อืมอืม
แต่ถ้าอุปนัยก็คือ inductive มันจะกลับกันก็คืออธิบาย มีตัวอย่างมาก่อน แล้วก็เอาไปเคลมตัวทฤษฎีอีกทีหนึ่ง
อืมอืมอืมซึ่ง งานวิจัยเชิงคุณภาพจะเป็นแนวไหนแนว deductive หรือ inductive
แนว inductive ครับ
แนว inductive เนาะก็คือว่า มันมีข้อมูลย่อยๆนะเล็กๆๆๆๆไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สร้างข้อสรุปขึ้นมาสร้างเคลมเหมือนที่เราว่านะครับเป๊ะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็น deductive คือเรามีเคลมอยู่แล้ว นะครับหรือเหมือนเราสมมติว่าเรามีกฎอยู่แล้ว F เท่ากับ ma นะฮะแล้วเราก็ค่อยไปดูว่าอีตัวเนี้ยนะครับมันเป็นไปตามกฎไหมสถานการณ์นี้เป็นไปตามกฎไหมนั่นโน่นนี่คือเป็นการ test hypothesis นะหรือว่า test ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันใช่ตามทฤษฎีไหม แต่ลักษณะของ qualitative เนี่ยมันเป็นการสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาเป็น inductive ขึ้นมา ลักษณะเนี้ยซึ่งเรายังไม่รู้หรอกว่าไอ้ตกลงไอ้เคลมหรือข้อความรู้มันคืออะไร มันก็ต้องอาศัยความตัวอย่างย่อยๆหรือข้อมูลย่อยๆขึ้นมาเนี่ยถ้าจินตนาการออกก็คือจินตนาการตัวสัตว์ประหลาดมิลินานั่นโน่นนี่หรือแม้กระทั่ง ไอ้ตัวแมลงใช่ไหมแมลงนี่คือเราเห็นแมลงนะแต่เรายังไม่รู้หรอกว่า อะไรอ่ะอันนี้คือแมงแมลง คำว่าแมงแมลงมันมาทีหลังถูกไหมคำศัพท์นี้มันมาทีหลังนะ ครูจะใช้สมาเราแบบไม่ใช่ไปนั่งสมาธิแล้วตรัสรู้ชอบได้องค์เองว่าเฮ้ยวันนี้ฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ฉันจะประดิษฐ์คำนี้ขึ้นมาไม่ใช่แต่นักวิทยาศาสตร์ของเราคือสังเกตสิ่งต่างๆเล็กๆน้อยๆแล้วก็ค่อยรวบรวมขึ้นมาแล้วก็สร้างเป็นอะไรอะฮะ หลักการสร้างเป็น concept ขึ้นมา ตัวงานวิจัยเชิงคุณภาพก็เป็นอาการอย่างนั้นเพราะฉะนั้น พวกเราค่อนข้างจะโชคดีถ้าพูดถึงว่าเราเนี่ยมี background ความเป็นวิทยาศาสตร์งั้นเวลาเราจินตนาการในเรื่องพวกนี้มันจะจินตนาการได้ง่ายมันจะเห็นภาพเราจะคุ้นเคยและหลักของการคิดมันจะเป็น logic ของมันอยู่แล้วงั้นครูจะพูดเสมอว่างานวิจัยอ่ะมันไม่ได้ยากหรอกถ้าเราคิดเป็น logic แล้วให้จำและให้แบบระลึกด้วยว่า ไอ้เรื่องพวกนี้ใช้ concept เดิมครับความจริง เราจะทำยังไงให้เข้าใกล้ความจริงที่สุดแต่การเข้าใกล้ตรงนี้จะต้องมีกระบวนการมีเหตุผลและก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์ อันนี้จะเป็นตัวช่วยงั้นเวลาหลายคนเลยบอกว่าอาจารย์หนูควรที่จะแบบว่าสังเกตหนูควรจะเก็บข้อมูลนานเท่าไหร่ตอบได้ไหม ถ้ามีคนบอกว่าอาจารย์ จะเก็บข้อมูลมากน้อยเท่าไหร่ กี่คาบดี จะตอบว่ายังไง ในฐานะนักวิจัย ถ้าใช้ concept นั้น ก็จะตอบว่าไม่รู้ ไม่รู้หรอกว่านานเท่าไหร่ แต่ นานเท่าไหร่ เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อ จนกระทั่ง ข้อมูลมันอิ่มตัว เขาเรียกว่า saturated อันนี้ครูเพิ่มจากตัวนี้นะ saturated จนมันอิ่มตัวนะเหมือนไขมันอิ่มตัวนะ จนรู้ไส้รู้พุงว่าแบบเนี้ย ประหนึ่งว่า กำลังจะแบบหาแฟนนะเนาะ เราอยากจะรู้ว่าแฟนเราเป็นคนดีหรือเปล่าแล้วเข้ากับเราได้หรือเปล่า เราจะทำยังไงอะ เราก็ ใช้วิธี qualitative research อะจุ่มตัวไปอยู่กับเขาเนาะกินข้าวกับเขาวันแล้วว่าเรียนรู้กัน จนกระทั่งรู้ไส้รู้พุงแล้วว่า วันที่หนึ่งผีเข้าวันที่สองผีออกวันที่สองผีเข้าผีออก แต่ว่าจนกระทั่งรู้แล้วว่า เป็นคนเนี้ยเป็นคนนี้จริงๆเลยเนี่ยอิ่มตัวละ การอิ่มตัวเนี่ยบางคนไม่เหมือนกัน5 เดือนอิ่มตัวละรู้ละเดือนที่6อาการเดิม เดือนที่7อาการเดิม เดือนที่8อาการเดิม ดังนั้นเริ่มเดือนที่6อ่ะพอละหยุด นะฮะประมาณนี้ แต่งงานเลยเนอะไหมฮะไม่ต้องค้นหาอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนั่นคืออิ่มตัว เหมือนสมมติว่าอยากรู้อาจารย์รู้ว่าอาจารย์ชาตรีเป็นคนยังไง นะวันนี้ก็เป็นอาการอย่างนี้คือ fluctuate ไปเรื่อยไม่รู้ แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบพอเห็นแล้วว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ พอแล้วไม่ต้องศึกษาแล้วหยุดออกจากอาจารย์ชาตรีได้แล้วไม่ต้องแบบนั้นแล้วก็ report ได้เลยว่าอาจารย์ชาตรีเป็นตัวตนแบบนั้นนี่อาการเดียวกันครับ เป็นว่าเราสมมติว่าเราแบบ เอาในคลาสของเราเราอยากรู้ว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นยังไง แล้วไปคลุกคลีศึกษาเก็บข้อมูลจนทั้งเฮ้ยแบบนี้แหละ pattern มาแบบเนี้ยจบเราคิดว่าเราใกล้เข้าใกล้ความจริงมากแล้ว แล้วเหตุการณ์พฤติกรรมเด็กก็จะเป็นแบบนี้ซ้ำๆจบแบบอาการเดียวกันครับ นั่นคือหลักของการคิดเบื้องต้นก่อนนะเนี่ยเห็นไหมคือครูกำลังจะยกตัวอย่างว่า ถ้าเรามีหลักของการคิดในเรื่องของการวิจัย มันจะตอบได้หมดเลย มันจะตอบได้แม้กระทั่งว่า จะใช้เครื่องมืออะไรอาจารย์ จะใช้ตอนไหนนะครับ จะนานเท่าไหร่นะครับ งั้น ครูถึงบอกว่าครูไม่ค่อยอยากจะสอนแบบว่า โอ้มีคำนั่นมี word นั่น word นี่ แต่หลักการการคิดเนี่ยสำคัญที่สุดเลย นะครับแล้วเราจะจับจุดได้หมดทุกอย่างนะครับโอเค ที่เราจะเริ่มต้นแบบนี้เนาะเมื่อวานเนี่ยเราพูดถึง qualitative ตามที่เราพูดเลยนะมีการสัมภาษณ์มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนเท่าที่ครูดูมาเนี่ยนะครับ เป๊ะเลยนะเป๊ะเลยตามสภาพจริงนั่นโน่นนี่เนี่ยฮะงั้นในสไลด์เนี้ยนะฮะโอ้เราต้องแคปหน้าขอแคปหน้าจอไว้ก่อน สวยงามดีเนาะเป็นคำตอบที่แบบสวยเลยนะฮะ ตามนี้เลย ที่เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการวิจัยอีกประเภทหนึ่ง